สวัสดีครับ ผมBT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Ghosted เป็นหนังปี 2023 เมื่อหนุ่มชาวไร่ที่มีชีวิตแสนจะธรรมดาดันไปกินตับโดยไม่รู้เลยว่าเธอคือสุดยอดสายลับของ CIA เรื่องราวจะสนุกและลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเปิดมาที่นางเอกของเรื่องเธอมีชื่อว่าเซดี้ขณะขับรถเที่ยวชมบรรยากาศป่าเขาหัวหน้าก็ได้โทรเข้ามาทำให้เรารู้ว่านางเอกเพิ่งเสียเพื่อนร่วมงานที่สนิทมากๆหัวหน้าจึงแนะนำให้ไปหาซื้อต้นไม้สักต้นและจากการแนะนำครั้งนี้นั่นเองคือจุดเริ่มเรื่องของหนังเรื่องนี้ภาพตัดมาที่ชาวสวนที่มาขายของที่ตลาดเขาคือพระเอกที่มีชื่อว่าโคขณะนั้นเองก็ได้พบกับนางเอกที่มาเลือกซื้อต้นไม้พระเอกและนางเอกรู้สึกคลิกกันในทันทีนางเอกขอคำแนะนำเธออยากได้ต้นไม้ที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆโดยอ้างว่าไม่มีเวลาดูแลพระเอกเลือกต้นไม้อยู่สักพักจึงได้รู้สึกว่านางเอกไม่เหมาะกับต้นไม้ควรจะไปปลูกต้นไม้ปลอมมากกว่าท้ายที่สุดพระเอกก็ไม่ยอมขายต้นไม้ให้จึงทำให้ทั้งสองนะเถียงกันไปมาจนกระทั่งเจ้าของร้านต้นไม้ได้มาขายให้กับนางเอกแต่ก่อนจะแยกย้ายพระเอกก็ยังแนะนำกระบองเพชรให้กับนางเอกซึ่งเจ้าของร้านก็คิดว่าทั้งสองกำลังจีบกันจึงทำให้พระเอกนึกขึ้นได้ว่าเขาชอบนางเอกจึงตามไปที่รถพระเอกไม่รอช้าขอเธอออกเดทในทันทีนางเอกก็มีท่าทีงงแล้วก็เงียบพระเอกจึงคิดว่าเขาต้องกินแห้วจึงได้เดินออกมาจากจุดนั้นแต่ทว่าสักพักเสียงแตรก็ได้ดังขึ้นนางเอกยอมออกเดทกับเขาทั้งสองเริ่มจากการดื่มกาแฟและได้รู้ว่านางเอกทำอาชีพเป็นภัณฑารักษ์จึงมีความจำเป็นต้องเดินทางระหว่างประเทศอยู่บ่อยครั้งพระเอกจึงบอกว่าเขาก็เดินทางระหว่างประเทศบ่อยเหมือนกันเขาเรียนจบเกษตรต่อด้วยโทประวัติศาสตร์และยังเขียนหนังสืออยู่แต่ตอนนี้มีความจำเป็นต้องหยุดก่อนเพราะต้องกลับมาอยู่กับพ่อและดูแลฟาร์มพระเอกเล่าว่าพอเราดูหนังผีนั้นเขารู้สึกกลัวนางเอกจึงบอกว่าเธอไม่รู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้นพร้อมกับเล่าว่าแม่ได้พาเธอหนีมาจากประเทศบ้านเกิดโดยใช้แพในการเดินทางข้ามทะเลแต่แม่เป็นคนสตรองจนทำได้สำเร็จเธออยากเป็นเหมือนแม่จึงให้สัญญาว่าต่อจากนี้จะไม่กลัวอะไรอีกทั้งสองได้คุยกันจนถึงเวลาแยกย้ายพระเอกบอกว่าถ้าพร้อมที่จะดื่มวันไหนก็นัดมาได้นางเอกตอบว่าตอนนี้เลยหลังจากที่ดื่มทั้งสองก็กลับมาคุยกันอีกครั้งพระเอกบอกว่าชีวิตของนางเอกน่าสนุกที่ได้เดินทางนางเอกจึงพูดประมาณว่าไม่แน่ใจเธอเพิ่งเสียเพื่อนร่วมงานไปหลังจากที่ทั้งสองได้คุยถึงกระบองเพชรนางเอกก็เข้าไปจูบพระเอกก่อนการออกเดทในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งทั้งสองถึงเวลาจะต้องแยกย้ายหลังจากกล่าวคำอำลาพระเอกก็ลังเลพร้อมกับพูดว่าจงเป็นอย่างกระบองเพชรส่วนนางเอกก็พยายามห้ามใจอย่าทำอะไรมากไปกว่านี้แต่สุดท้ายทั้งสองก็ไม่สามารถทนได้จุดนี้ไปหามาดูกันได้ครับพอกลับมาถึงบ้านพระเอกก็ได้เล่าเรื่องนางเอกให้ฟังเขาบอกกับพ่อและแม่ว่านางเอกเป็นคนที่ใช่แต่ทว่าน้องสาวที่ได้เห็นรูปที่พระเอกถ่ายไว้จึงเตือนไปว่าอย่าลุกหนักมากเกินไป จากนั้นพระเอกก็เฝ้ารอ จนกระทั่งได้ส่งข้อความไปมากมาย แต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาจากนางเอก ยิ่งนานวันเข้าเขาก็ยิ่งคิดถึงแต่นางเอก จนกระทั่งน้องสาวแซวว่าพระเอกได้โดนเทเข้าซะแล้ว แต่พระเอกก็ไม่คิดอย่างนั้น เขาทำงานหนักจนรู้สึกหอบ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าสเปรย์ได้อยู่ในกระเป๋าของนางเอก เขาจึงมีข้ออ้างที่จะไปหา แต่มันก็อยู่ถึงที่ลอนดอน พ่อและแม่ได้บอกให้ไปเซอร์ไพรส์โดยไม่ต้องห่วงงานที่ฟาร์ม แต่น้องสาวก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันเหมือนโรคจิต ซึ่งด้วยความคิดถึงพระเอกจึงบินไปหา และได้โดนคนขับแท็กซี่แซวเรื่องที่พระเอกนำกระบองเพชรมาเซอร์ไพรส์นางเอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำแถมค่ารถแท็กซี่ก็แพงมากๆ พอพระเอกมาถึงจุดดังกล่าว ก็มีชายกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามาหาพร้อมกับทำให้เขาสลบพอรู้สึกตัวอีกทีก็มาโผล่ที่ปากีสถาน คนร้ายคิดว่าพระเอกคือสรรพากร พระเอกรีบออกตัวว่าเขานั้นคือคนสวนที่มาเซอร์ไพรส์สาว กลุ่มคนร้ายก็ไม่ได้เชื่อคำพูด และคิดว่าเนี่ยคือการแสดง คนร้ายจึงได้เค้นเอารหัสจากพระเอก ซึ่งพระเอกก็ไม่มีจะให้ ขณะที่กำลังเข้าตาจน ก็ได้มีคนบุกเข้ามาและปะทะกับคนร้าย พระเอกถึงกับตกใจที่เป็นนางเอกที่บุกเข้ามาคนเดียว เธอบอกว่าอย่าส่งเสียงแล้วทำตามที่บอก ระหว่างที่กำลังหนีนางเอกจึงอธิบายว่าคนร้ายได้วางแผนจับกุมสรรพากร แต่พระเอกดันมาติดกับซะแทน พระเอกจึงถามว่านางเอกคือใครกันแน่ นางเอกตอบเธอคือ CIA พระเอกจึงเล่าว่าคนร้ายคิดว่าเขาคือสรรพากร แต่แท้ที่จริงคือนางเอก นางเอกจึงบอกว่าหลังจากจบงานนี้ เธอกะว่าจะส่งข้อความกลับไปหาพระเอก แต่เห็นพระเอกส่งข้อความมามากเกินไป เธอจึงไม่คิดจะตอบกลับ และในที่สุดทั้งสองก็หนีออกมาจากถ้ำได้ และหวังจะใช้รถเพื่อหนี แต่ก็ถูกกลุ่มคนร้ายทำลายมันทิ้ง พวกเขาจึงได้หนีทางหน้าผา และได้ยึดรถบัสที่ผ่านมาพอดี ระหว่างหลบหนีพระเอกก็ได้โทษนางเอกที่เขาจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ นางเอกจึงบอกว่าไม่มีใครเขาข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อนำกระบองเพชรมาให้กันหรอก พระเอกบอกนี่มันคือการทำเรื่องโรแมนติก ซึ่งระหว่างหลบหนีพระเอกก็ใช้กระบองเพชรจัดการกับคนร้าย จนทำให้หนีมาได้สำเร็จ นางเอกจึงชวนให้เดินเท้าเพื่อไปหาที่ปลอดภัย พระเอกก็ไม่จบ ในส่วนที่นางเอกนั้นโกหก นางเอกจึงอ้างว่าเธอเล่าเรื่องส่วนตัวที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ทั้งหมดคือเรื่องจริงยกเว้นเรื่องงาน และเพื่อนที่เสียไปก็เป็นเรื่องจริง เธอมีชื่อว่าเอลิน่า ซึ่งนางเอกก็เป็นคนปิดชีวิตเธอ เพราะว่าเอเลน่าทำงานให้กับศัตรู พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่หยุด เพราะว่านางเอกพูดโกหก นางเอกได้ยืนยันอีกครั้งว่าเธอแค่โกหกเรื่องงาน พร้อมกับบอกว่าพระเอกก็โกหกเธอเช่นกัน หลังจากที่เถียงกันอยู่นาน ทั้งสองก็ขอโดยสารรถที่ผ่านมา ตัดมาที่กลุ่มคนร้าย หัวหน้าแก๊งเขามีชื่อว่าเลอเวกแล้วมือขวามีชื่อว่าวากเนอร์ ซึ่งพวกเขาก็ยังคิดว่าสรรพากรนั้นก็คือพระเอก เลอเวกจึงได้ตั้งค่าหัวจับเป็น ซึ่งราคาก็มากถึง1 ล้านเหรียญ ส่วนนางเอกก็ได้แวะมาที่เมืองหนึ่ง เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็ได้เข้ามาจูบนางเอก เขามีชื่อว่ามาโก ระหว่างรออาหารพระเอกก็ได้รู้ว่ากลุ่มคนร้ายที่ขโมยเอสเทคไป มันคืออาวุธชีวเคมี เพื่อนำไปขายต่อให้กับผู้ซื้อที่ต้องการอำนาจ ซึ่งผู้นำกลุ่มก็คือเลอเวกอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองฝรั่งเศส ด้วยความสงสัยพระเอกจึงได้ถามอีกว่ามาโก้คบกับนางเอกหรือเปล่า มาโก้ตอบว่าเคยคบ นางเอกจึงขอให้มาโก้ไปส่งพระเอกอย่างปลอดภัย มาโก้จึงถามว่าพระเอกคือใครกันแน่ นางเอกตอบ พระเอกคือความผิดพลาด และจากคำพูดนี้จึงทำให้ทั้งสองเถียงกันอีกครั้ง มาโก้หัวเราะพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเป็นแฟนกับนางเอกมีโอกาสเสียอวัยวะของร่างกาย ซึ่งเขาก็ได้เสียนิ้วไประหว่างออกเดทนั่นก็เพราะว่ามีภารกิจระหว่างออกเดทแล้วเขาก็ได้ถูกนางเอกทิ้งเอาไว้ แต่พอจบภารกิจนางเอกก็กลับมาช่วย ซึ่งมาโก้ก็เข้าใจเหตุผลนี้ดี หลังจากที่มาโก้ตกลงจะไปส่งพระเอก นางเอกก็ได้กล่าวคำอำลา เธอรู้สึกดีใจที่พระเอกรอดตาย แต่พระเอกก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป นางเอกจึงย้อนมาย้ำอีกครั้งว่าอย่าติดต่อกลับมาหาเธออีกเป็นเด็ดขาด ซึ่งอันนี้พระเอกก็เห็นด้วย ขณะที่มาโก้จะพาพระเอกไปดื่มแก้เซ็งก็โดนนักล่าคนที่หนึ่งสอย จากนั้นนักล่าก็ได้พาตัวหวังจะพาทั้งสองไปขึ้นเงิน1 ล้านเหรียญ แต่ทว่าดันโดนนักล่าคนที่สองสอยไปซะก่อน ระหว่างเดินทางพระเอกและนางเอกเถียงกันไปตลอดทาง นักล่าคนที่สองจึงแนะนำให้ทั้งสองไปเปิดห้อง จากนั้นก็บอกให้นางเอกและพระเอกขึ้นรถ นักล่าคนที่3ที่แอบอยู่ในรถ จึงได้จัดการกับนักล่าคนที่2แถมยังติดอุปกรณ์ที่สามารถปล่อยไฟฟ้าได้ 50,000 โวลต์ เมื่อใดที่พระเอกและนางเอกคิดตุกติกเขาเพียงแค่หมุนแหวนทั้งสองก็ถูกไฟฟ้าช็อต พระเอกและนางเอกก็ยังเถียงกันอีกเช่นเคย นักล่าคนที่ 3 จึงแนะนำให้เปิดห้อง ระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปเปลี่ยนรถ นักล่าคนที่ 1 ก็ได้เข้ามาจัดการกับนักล่าคนที่ 3 นางเอกจึงใช้จังหวะนี้ขโมยอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้า พร้อมกับถามนักล่าคนที่ 1 ว่าจะจับตัวพวกเธอไปที่ไหน และพอได้คำตอบ นางเอกก็ได้พาพระเอกออกเดินทาง เธอจะพาพระเอกไปส่งในที่ปลอดภัย พระเอกก็โวยวายทั้งเรื่องอาวุธเคมี แล้วก็รหัสผ่าน ซึ่งนางเอกก็ได้สะดุดคำว่ารหัสผ่าน พระเอกเล่าว่าแก๊งนั้นได้พยายามเค้นเอารหัสผ่านจากเขา ซึ่งพระเอกก็อยากรู้เช่นกันว่ามันคืออะไร นางเอกจึงอธิบายประมาณว่ากระเป๋าใบนั้นถูกเข้ารหัสเอาไว้ เอเลนารู้รหัสผ่าน ซึ่งมันเป็นรหัส DNA ที่ยาวมากๆ แต่นางเอกก็ได้จัดการเอเลนาก่อนที่เธอจะส่งรหัสผ่านไปให้เลเวก และแท้ที่จริงนางเอกก็ไม่มีรหัสผ่าน เธอจึงมีแผนและถามพระเอกว่าไว้ใจเธอหรือเปล่า ซึ่งแผนนั้นก็คือจับพระเอกเป็นเหยื่อล่อ และนางเอกก็แกล้งเป็นนักล่าที่มาขึ้นเงินรางวัล จากนั้นกระเป๋าเอสเทคก็ได้มาพร้อมกับเลเวกและได้เข้ามาพูดกับพระเอกประมาณว่า เขาเคยทุ่มเทเพื่อองค์กรมาก่อน จึงหันมาหาประโยชน์เข้าตัว ระหว่างที่เค้นถามรหัสผ่าน นางเอกก็เห็นท่าไม่ดี จึงเข้ามาถามถึงเงิน1 ล้านเหรียญ เลเวกจึงบอกว่าจะโอนเงินเข้าให้ที่หลัง จึงเป็นข้ออ้างที่นางเอกจะไปกับพระเอก จากนั้นเลเวกก็ได้สั่งให้วากเนอร์บินไปพร้อมกับพวกพระเอกและนางเอก ด้วยความสงสัยวากเนอร์จึงได้ถามว่าทำไมเลเวกไม่ยอมไปด้วย เลเวกจึงให้เหตุผลว่าถ้าเกิดมีความผิดพลาดระหว่างเปิดกระเป๋ามันก็จะระเบิด หลังจากขึ้นเครื่องบินไปได้สักพักทั้งสองก็เถียงกันอีกเช่นเคย ซึ่งวากเนอร์ก็ได้รู้ความจริงจากโทรศัพท์มือถือของพระเอก มันเป็นรูปที่ทั้งสองถ่ายด้วยกัน วากเนอร์จึงหวังต่อรองเพื่อให้ได้รหัสผ่านในทันที นางเอกยอมรับว่าตัวเองเป็นสรรพากรตัวจริง พร้อมกับหลอกให้วากเนอร์จับอุปกรณ์ไฟฟ้า ทันทีที่เขากำมือ ไฟฟ้าก็ทำให้เขาหมดสติ นางเอกได้รับบาดเจ็บระหว่างต่อสู้ เธอบอกให้พระเอกเอาตัวรอดไปก่อน แต่พระเอกก็ไม่ยอมทิ้ง จึงได้พานางเอกหนีด้วยการโดดร่ม ทั้งสองตกมาที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกก็ได้รักษานางเอกด้วยสมุนไพร แล้วไม่นานเธอก็รู้สึกตัว นางเอกดีใจมากที่รอดมาได้ แถมยังมีกระเป๋าเอสเทคมาด้วยต่างหาก ทางวากเนอร์ก็ได้โทรไปรายงานกับเลเวก เขาจึงบอกให้รีบไปนำกระเป๋ากลับมาคืน ถ้าไม่อย่างนั้นผู้ซื้อก็จะย้อนมาจัดการพวกเรา ส่วนพระเอกและนางเอกก็ปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นพระเอกบอกว่าแม่ของนางเอกคงภูมิใจในตัวเธอแต่พระเอกก็เพิ่งรู้ว่าแม่ของนางเอกได้เสียไปนานแล้วเธอได้อาศัยอยู่กับกองทัพจึงโฟกัสไปที่หน้าที่และสายงานของเธอก็เหมาะที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าหลังจากที่ขอโทษทั้งสองก็ได้จูบกันวันรุ่งขึ้นขณะที่นางเอกโบกมือให้กับพระเอกจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงรถที่กำลังมุ่งตรงมาที่ชายหาดซึ่งก็คือกลุ่มคนร้ายนางเอกจึงบอกให้พระเอกรีบหนีส่วนนางเอกก็ได้มาหลบที่ขอนไม้ขณะที่เธอกำลังแย่ทหารก็โผล่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันสบจังหวะกับที่วากเนอร์มาขโมยกระเป๋านางเอกจะต้องเลือกระหว่างกระเป๋าหรือพระเอกนางเอกเลือกจะช่วยพระเอกทั้งสองได้กลับมาที่หน่วยงานและได้เข้าเครื่องจับเท็จเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าแจ็คสันก็ได้กล่าวโทษนางเอกในส่วนที่เห็นพระเอกดีกว่าคนนับพันพระเอกจึงออกตัวว่านางเอกพยายามช่วยชีวิตเขาซึ่งเครื่องก็ยืนยันคำพูดของพระเอกหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ยอมรับอีกว่าปล่อยให้อารมณ์แทรกแซงการตัดสินใจซึ่งข้อผิดพลาดก็คือช่วยพระเอกเครื่องตรวจเท็จก็ยืนยันว่าสิ่งที่พูดนั้นคือความจริงพระเอกก็ไม่พอใจและได้เถียงกับนางเอกยกใหญ่เจ้าหน้าที่แจ็คสันจึงแนะนำให้ทั้งสองไปเปิดห้องจากนั้นหัวหน้าก็ได้เรียกนางเอกเข้าพบเธอได้บ่นเรื่องที่แนะนำให้นางเอกไปซื้อต้นไม้สักต้นแต่ทำไมเรื่องถึงบานปลายไปได้ขนาดนี้ซึ่งนางเอกก็ได้ถูกสั่งพักงานส่วนพระเอกที่ได้อยู่กับแจ็คสันเขาได้โชว์ผลงานของนางเอกพระเอกก็ดันไปสังเกตเห็นต้นไม้ที่อยู่ในห้องของเอเลนาเขาจึงได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ทุกคนซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่ารหัสผ่าน DNA นั้นคือต้นไม้นางเอกจึงมีแผนแบ่งรหัสเป็น4ส่วนและส่วนแรกก็ส่งไปให้เลเวกแน่นอนว่าเลเวกจะไม่ติดกับ CIA แต่ถ้าเป็นสรรพากรอาจเป็นไปได้เมื่อเลเวกไม่มีทางเลือกเขาจะต้องยอมซึ่งเจ้าหน้าที่แจ็คสันก็จะส่งพระเอกไปทำหน้าที่นี้พระเอกรีบปฏิเสธแจ็คสันจึงพูดว่ากลุ่มคนร้ายจะไม่ยอมปล่อยพระเอกและครอบครัวไปแน่พระเอกจึงยอมทำภารกิจนางเอกรู้สึกเป็นห่วงไม่อยากให้พระเอกไปเสี่ยงจึงขอให้ปฏิเสธงานนี้พระเอกก็บอกว่าการปกป้องคนที่เรารักไม่เคยเป็นความผิดพลาดเมื่อใดที่นางเอกห่วงใครสักคนก็จะเข้าใจจุดนี้เองนางเอกได้ย้อนมาขอทำภารกิจแต่หัวหน้าก็ไล่เธอกลับบ้านทางด้านเลเวกที่เพิ่งได้รับรหัสผ่านส่วนแรกเขามองว่ามันเป็นกับดักแต่ก็ไม่มีทางเลือกเมื่อผู้ซื้อเร่งจะเอารหัสซึ่งก็ได้นัดรับรหัสเป็นที่เรียบร้อยพอถึงเวลาพระเอกก็ต้องบุกเดี่ยวแต่ก็ยังดีที่มี CIA 3 คนคอยช่วยอยู่ในรถไม่นานผู้ซื้อก็ได้มาตามนัดแล้ววากเนอร์ก็ได้แวะไปจัดการกับ CIA นั่นก็เท่ากับว่าพระเอกเหลือตัวคนเดียวแต่ลึกๆเขาก็เชื่อใจว่านางเอกต้องมาช่วยพระเอกได้เผชิญหน้ากับผู้ซื้อโดยแกล้งทำจะหักหลังองค์กรแล้วจะรับเงินคนเดียวพระเอกถ่วงเวลาจนกระทั่งผู้ซื้อรู้สึกรำคาญเขาจึงได้ขู่ว่าจะจัดการพระเอกและเลเวกวินาทีที่พระเอกรู้สึกแย่สุดๆนางเอกก็ได้โผล่มาในชุดเดรสทำให้ทุกคนจ้องเธอไม่กระพริบนางเอกบอกว่าเธอเป็นสรรพากรตัวจริงแล้วก็จะขายรหัสให้กับผู้ซื้อแต่จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีของเธอผู้ซื้อก็ยอมรับข้อเสนอนางเอกได้บอกพระเอกว่าเวลาคนที่เรารักอยู่ในอันตรายเราจะยอมทำทุกอย่างเวลาเดียวกันกระเป๋าก็ได้ถูกเปิดออกเงินได้ถูกโอนเข้าบัญชีนางเอกในทันทีแต่เลเวกก็ไม่ยอมจบเขาจะเอาเรื่องนางเอกให้ได้นางเอกจึงบอกว่าเธอได้ตั้งค่าหัวเลเวกเป็น10 ล้านซึ่งร้านอาหารแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยนักล่าทันใดนั้นเองความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นต่างคนต่างแย่งชิงสิ่งที่ตัวเองต้องการส่วนพระเอกก็เผชิญหน้ากับวากเนอร์ระหว่างที่ต่อสู้กันทั้งสองก็พลาดดันไปทำให้ระบบหมุนตัวของอาคารทำงานระหว่างนั้นเองแฟนเก่าของนางเอกก็เข้ามาคุย จุดประสงค์เพียงแค่ทักทายเฉยๆ เมื่อไหร่ที่เขาคบกับนางเอก เขาก็จะเสียอวัยวะหลายจุด ส่วนเลเวกก็ได้จัดการกับผู้ซื้อ เนื่องจากหมดผลประโยชน์ จากนั้นก็มาแย่งชิงอาวุธชีวเคมีที่อยู่กับนางเอก พระเอกเข้ามาช่วยอย่างยากลำบาก เพราะว่าอาคารหมุนตัวด้วยความเร็ว และสุดท้ายก็สามารถแย่งชิงอาวุธชีวเคมีกลับมาได้ พระเอกชมว่านางเอกสวยในชุดเดรส ส่วนนางเอกก็อยากจะให้พระเอกใส่ชุดสูทบ่อยๆ หลังจากทุกอย่างจบไปได้ด้วยดี นางเอกมาพบครอบครัวของพระเอก ทุกคนก็ยังเชื่อว่านางเอกมีอาชีพเป็นภัณฑารักษ์ และพระเอกก็ได้ขอทำตามความฝัน โดยการเขียนหนังสือต่อ เวลาผ่านไป 3 เดือน นางเอกก็มารับพระเอก และในท้ายรถก็ยังมีผู้ร้ายที่ถูกจับตัวมาด้วย จากนั้นทั้งสองก็ได้ออกเดทกันอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้ตัดจบ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ